อยากจะรู้ว่าเราสมัคร Facebook วันไหน เพื่อนๆนะครับสามารถนำวิธีนี้ไปเช็คกันได้เลยนะครับ วิธีการนั้นไม่ได้ยากนะครับ ให้เพื่อนๆเข้าไปที่ Facebook ต่อไปนะครับให้มากดขีดสามขีดตรงนี้เลย เสร็จแล้วนะครับในหน้านี้ให้เลื่อนลงมา จากนั้นกดการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว ต่อไปนะครับให้มากดการตั้งค่า และในหน้านี้นะครับให้เพื่อนๆเลื่อนลงมาข้างล่าง เลื่อนลงมาจนเจอในส่วนของข้อมูลของคุณ มันจะมีเมนูย่อยที่เขียนว่าเข้าถึงข้อมูลของคุณตรงนี้อยู่นะครับ ให้เพื่อนๆนะครับกดไปที่เมนูนี้เลย ต่อไปนะครับในหน้านี้ให้เลื่อนลงมา และกดเลือกข้อมูลส่วนบุคคลตรงนี้เลยครับ ต่อไปนะครับมันจะเข้ามาหน้าแบบนี้ ให้เพื่อนๆนะครับมาดูในส่วนของข้อมูลโปรไฟล์ ในส่วนของข้อมูลโปรไฟล์นี้นะครับมันจะมีบอกเลยว่าวันที่เพื่อนๆนะครับสร้างบัญชี Facebook เป็นวันไหนนะครับมันจะบอกข้อมูลตรงนี้เลย จากตัวอย่างเนาะเป็น สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบ นะครับ เพื่อนๆนะครับก็สามารถใช้วิธีนี้ไปเช็คกันแบบง่ายๆได้เลยนะครับ เพื่อนๆได้สมัคร Facebook วันไหน ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ